วัสดีครับ วันนี้ มี FC มาจากพิมายนะครับ มาตัดผมทรง เปิดข้างนะครับ ทรงเปิดข้าง รากไทร ครับ ปรับฟันปัตเตอร์เลียนลง2 กิกของตาบาร์เบอร์ ครับผมจะตัดให้ดูนะครับ อันนี้เขาเรียกเปิดข้างรากไทร ใช้ปัตเตอร์เลียนปรับลง2 กิก ขยับขึ้นขยับลงอย่างนี้ ครับคนที่มาตัดนี่มาจากอำเภอพิมายหล่อมากเลยครับฝากอะไรถึงชาวเน็ตไหม ไม่ฝากเนาะเอาแค่ตัดให้มันหล่อก็พอเนาะใช่ไหม ตัดเป็นรองทรง แล้วก็ ขอขอบคุณชาว FC ทุกคนว่า สวัสดีปีใหม่วันขึ้นปีใหม่ปี 2567 และให้มีความสุขความเจริญ และให้มีเงินใช้ตลอดปี อันนี้ครับวิธีตัดรากไทรด้านหลังจะเอาไว้อย่างนี้ ครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เช่นเดียวกัน ครับตัดอย่างนี้ครับถลบ ฟันปัตเตอร์เลียนขึ้นอย่างนี้ ปึ๊บขยัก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  ครับชาวเน็ตกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนอจุดอ้อนกันงาช่างหล่ออยู่ใน YouTube นะครับ คนที่มาตัดก็มาจากอำเภอพิมายไม่บอกชื่อหรอก ถ้ามีแฟนก็บอกเบอร์โทรแฟนไปด้วยไหมไม่ต้องเนาะ ไม่บอกอยู่ประมาณม.ไหนฮะตอนนี้
ม.3
ม.3 ครับม.3 ขอขอบพระคุณ มากๆเลย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยไอดอลของคนม.3 นะครับ แล้วด้านหลังก็ทำอย่างนี้นะครับเนี่ย ดูวิธีตัดด้านหลัง คือด้านหลังนี่ ก็เอาปัตเตอร์เลียนนี่ตัดไปแล้วรอบนึงแล้วเราจะทำให้มันเป็นรากไทร แล้วก็เฉียงอย่างนี้เฉียง ตัด ให้มันเป็นรากไทรนิดๆใช้กรรไกรฟันปลานะครับ สับๆอย่างนี้ ครับนะ ซ้ายขวาให้ได้เท่าๆกัน ให้มันบางนิดนึง เฉียงอย่างนี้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  ครับ รากไทรนี่ถ้ามันหนามากอย่างนี้ก็ค่อยๆซอย เอาฟันปลาซอยให้บางๆอย่างนี้ นี่แหละครับ ปีใหม่นี้จะไปเที่ยวที่ไหนครับ มาจากพิมายบ้านดงใหญ่มีดนตรีนะ ชื่อกระจัดงานปีใหม่ ขอเชิญชวนให้พี่น้องชาวบ้านดงใหญ่มาเที่ยวในงานเข้าดาววันที่ 31 ถึงวันที่ 1 ครับ ขอบคุณมากครับชาวเน็ตครับสวัสดีครับ